รู้สึกว่าสิวลดลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิวอักเสบลดลงแล้วก็ยุบลงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเลเซอร์ที่คลินิกค่ะ พอดีว่าเป็นสิวอักเสบเยอะแล้วก็สิวอุดตันค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยรักษาแบบไหนมาก่อนไหมคะ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการทาครีมปกติทั่วไปอะค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำ Accure Laser คะ
รู้สึกว่ามันใช้เวลาเดือนละครั้งมันคุ้มกว่าการทาครีมแบบนานๆนะคะ
ระหว่างทำนี่เจ็บไหมคะ ความเจ็บเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่คะ
ครั้งแรกเจ็บมากค่ะ แต่ว่าครั้งต่อไปก็เจ็บน้อยลงประมาณเหลือเจ็ดค่ะ
รู้สึกว่าสิวลดลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิวอักเสบลดลงแล้วก็ยุบลงค่ะ
แล้วความมันล่ะคะ ดีขึ้นไหมคะ
ความมันช่วงแรกก็ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ความมันนี่ให้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะลดลง
ประมาณ เจ็ดสิบ ค่ะ
คุณหมอให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้างคะ ดีไหมคะ
ดีมากๆค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนที่มีปัญหาผิวแบบเดียวกันไหมคะ
เลเซอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่เหมาะแก่การรักษาค่ะ